สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยวันนี้คงจะต้องมาพูดถึงเรื่อง ต้นยางเปลือกแตก ยางไตนึ่ง ที่เกิดจากปัญหาเชื้อรา และสาร เร่งน้ำยาง ซึ่งเกิด ได้ทุกภาคของประเทศไทย และมีปัญหามากมายในเวลานี้นะครับ การแก้ปัญหายางหน้าตายหรือยางไตนึ่ง โดยเกิดจากธรรมชาติโดยเกิดจากเชื้อรา นั้นแก้ไม่ยากสำหรับแมคโครของเรานะครับ แต่ถ้าเกิดจาก สารเร่งน้ำยาง จนทำให้เปลือกนั้นเกิดการแตก ชำรุดเสียหายหรือเรียกว่า เปลือกแตกแบบ รอบต้นยางเลยนั้นค่อนข้างจะใช้เวลาในการทำการรักษาเพราะถือว่าเป็นสภาพของการทำลายท่อน้ำยางและเปลือกยางแบบรุนแรงอย่างมากครับ เราจึงมีขั้นตอนและวิธีในการดูแลรักษากันนะครับ จาก คลิปนี้หรือภาพนี้เรา ได้ ใช้สารเร่งน้ำยางมาเป็นเวลา ช้านานนะครับอย่างต่อเนื่อง ก็ราวๆประมาณสัก 2-3 ปีในการใช้สารเร่งน้ำยาง กันมา นี่คือภาพคลิปตัวอย่างของการ ถูกทำลายด้วย สารเคมีเร่งน้ำยาง โดยสภาพต้นยางจะเสื่อมโทรมเป็นอย่างมากและเปลือกแข็งและก็เปลือกร่อน และมี ราสีดำ หรือมี สีน้ำตาล อยู่ใต้เปลือกยางเป็นจำนวนมากรอบต้นยางเลยนะครับ ตั้งแต่โคนต้นจนถึง ยอดแยก นะครับตรง นั้นถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ เสื่อมสภาพ อย่างรุนแรง และปัญหาของ สวนยางนี้ก็ต้องใช้เวลาในการดูแลรักษาตามขั้นตอนของเรานะครับ ซึ่งผมภูมิวีรพัฒน์สัมภภัยก็จะแนะนำ ตามกระบวนการขั้นตอนการรักษาฟื้นฟูสวนยาง อย่าง ถูกต้องและถูกวิธีตามหลักการ ที่เราได้แนะนำกับพี่น้องชาวสวนยางทั่วประเทศเกี่ยวกับการแก้ปัญหายางหน้าตาย และยางตายนึ่ง ตั้งแต่ธรรมชาติแล้วก็สารเคมีแบบรุนแรง ก็จะต้องมีการ ทำตามขั้นตอนที่ผมแนะนำ กันต่อไปนี้นะครับ ก็โปรดติดตามดู ผลงานของเรานะครับ ว่าเราจะมีวิธีการแก้ปัญหา ในยาง ประเภทนี้ระดับนี้รุนแรงอย่างนี้ แก้ไขกันอย่างไร ก็อยากให้ทุกท่านได้ใช้โปรด ใช้ วิจารณญาณนะครับ ในการรับชม ในขั้นตอนของผม ว่าควรจะมีการฟื้นฟูระบบรากกันอย่างไร มา และต้นยางอย่างไรมาดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกผมก็คงจะแนะนำในเรื่องของภาคพื้นดินก่อนนะครับ โดยตามภาพเลยนะครับ ก็คือการ ยกร่องทำร่องนะครับ รอบโคนต้นและ ลาดชุด ปุ๋ย3สหายรอบบริเวณโคนต้นนะครับ ก็ประมาณ 10-20 ลิตรในครั้งแรกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการฟื้นฟูระบบรากก่อน ในตามภาพที่ผมแนะนำไว้นะครับ จากนั้นก็จะไป ในเรื่องของการ ลอกเปลือกนะครับทำให้เปลือกนั้น มีสภาพในการ รับสารอาหารนะครับ ในการที่เราจะฉีดพ่นชุดสารสหายไปนั้นจะได้ถูก เนื้อในเลยของพืชเลยนะครับ ก็คือ เปลือกที่แห้ง แล้วก็เสียหายนั้นกระเทาะร่อนออกไปก่อน แล้วเราก็จึงมาการทำการฉีดพ่น ชุดสามสหายกัน เพื่อจะได้ประโยชน์สูงสุดในการใช้ชุดสามสหายในการฟื้นฟูบำรุงต้นยางโดยรอบนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ ก็นี่คือ ชุดของสามสหายแม็กโฟนะครับ ในการทำการเป็นปุ๋ยในการฟื้นฟูต้นยาง โดยสภาพของความเป็นจริงเราควรจะต้อง ฉีดพ่น พื้นดิน โดยรอบของโคนต้นยางก่อน แล้วก็งัดขึ้น นะครับลงนะครับ ก็คืองัดขึ้นงัดลง แล้วก็เน้นเรื่องบริเวณรอบโคนต้นก่อน แล้วก็งัดขึ้น แล้วก็งัดลง โดยรอบของต้นยางก็จะทำประมาณนี้นะครับ ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณสัก 2-3 ลิตรนะครับ ต่อต้นก่อนในครั้งแรก ครั้ง2เนี่ยก็คือให้โชกนะครับ เพื่อปรับสภาพโครงสร้าง ปรับความสมดุลของต้นยาง ให้ มีประสิทธิภาพก่อนนะครับ ก็คือต้องสร้างความพร้อม ความสมบูรณ์ให้กับต้นยางก่อนใน 1 อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์แรกนะครับ และก็ ผ่านไปประมาณสัก 2-3 อาทิตย์นะครับ ในอาทิตย์ที่3เนี่ยก็เดี๋ยวจะมีการแนะนำในเรื่องของการ แก้ปัญหา ในท่อน้ำยางโดยตรง ก็คือการใช้ชุด แม็กโฟนะฮะฝาแดงและก็ฝาเขียว กันต่อไป แต่ตอนนี้เรา ควรจะต้องทำการบำรุง ดินนะครับ และระบบรากโดยบริเวณรอบต้นยางก่อนนะครับ ใน 1 อาทิตย์แรกและ 2 อาทิตย์แรกเนี่ยจะต้องทำประมาณนี้ก่อนนะครับ พอเข้าสู่อาทิตย์ที่ 3 เดี๋ยวเราถึงจะไปแก้ไขเรื่องปัญหาท่อน้ำยางกัน ว่าจะแก้ได้มากน้อยขนาดไหน ก็ไปติดตามชมผลงานของเรากันไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ ฟื้นฟูดูแลแล้วก็รักษาอย่างหน้าตายอย่างถูกต้องนะครับ อันนี้ก็ขอแนะนำในชุดของฝาแดงและก็ฝาเขียว ฝาแดงสูตร 1 ฝาเขียวสูตร 2 แก้ปัญหาอย่างหน้าตายครับ หลักการทาก็ประมาณนี้นะครับ 1 ก็คือทาฝาแดงสูตร 1 ทิ้งไว้ 3 วัน 2 ทาฝาเขียวสูตร 2 ทิ้งไว้ 3 วัน 3 ก็ทาสลับไปมานะครับ จนกว่าน้ำยางจะออกดีนะครับ
พิษรถ
ทำให้ไวขึ้น
ของเราไปขายไม่เต็มรถก็ไม่เต็มครึ่งครึ่งรถเอง
เพราะเรามันตรงนี้มันแห้งมากเห็นไหม มันเหมือนไม้มันตายแล้วอ่ะ ใช่แต่อันเนี้ย ไม้มันยังสดอยู่
รถขึ้นมาโลก็ไม่รู้
สดปุ๊บพอเรานั่งปุ๊บ ออกง่ายเลย แต่ตอนเนี้ยเห็นไหมดูสภาพเปลือกดิ
545
เปื่อย เห็นปะมันเปื่อยเปื่อยถ้าเราดูดีๆมันเหมือนมันตรงเนี้ยมันจะเปื่อย
แล้วเนี่ยเงิน นี่ เงิน545ค่าดูมาอยู่
แต่พอเราไปกรีดเนื้อไอ้เนื้อมันยังใช้ได้อยู่
545เนี่ยเท่ากันเลยเนี่ยเป๊ะเลยเนี่ยเงินเข้ามาเนี้ย
ถึงจะเปื่อยอ่ะดูแล้วมันจะเปื่อยอ่ะดูแล้วจะเปื่อย
เนี่ย 545
แต่พอนั่นปุ๊บเนื้อตรงนี้ใช้ได้ยังใช้ได้อยู่นี่หว่าเราก็รักษา
545 545
เวลาเราไปดูต้นอื่นนะ
หารด้วย7ใช่ไหม
เราไม่ใช่ว่าเราไปดูแล้วมันนั่นก็
ได้ คืนละ 77โล
ไม่เป็นไรหรอก
งวดที่แล้ว
ถ้าเราตราบใดที่เรายังกรีดเราเห็นเนื้อไม้
เอางวดที่แล้วมัน 5งวดที่แล้วมัน 520 หารด้วย
เนี่ยสดอย่างเงี้ยเรารักษาเลย นะ
6
สวัสดีวันพุธค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาติดตามผลหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ MAX4 ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าน้ำยางที่เราได้เป็นยังไงบ้างค่ะ นี่ค่ะ ยาง5มีดค่ะ ถือว่าโอเคมากเลยนะคะ ปริมาณน้ำยางที่ได้ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันเลยค่ะ นี่ค่ะ โดยรวมแล้วก็ได้น้ำยางที่ เป็นที่น่าพอใจค่ะ ดูค่ะ แต่ละต้นนะคะ พร้อมเก็บแล้วนะคะ เราก็จะเก็บแล้วนะคะ พรุ่งนี้ได้5มีดค่ะ เพราะว่า ฝนตกทุกวันเลยค่ะ ทำให้ เราไม่สามารถจะกรีดยางได้ค่ะ นี่ค่ะ ได้น้ำยาง เต็มถ้วยล้นถ้วยเกือบทุกต้นเลยนะคะ ต้นใหญ่ก็ จะได้เยอะ ได้เยอะมากค่ะ ต้นใหญ่ เดี๋ยวไปดูกันค่ะครับ ต้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ 2ถ้วย 3ถ้วยนะคะ แล้วก็สำหรับต้นอื่น ก็ได้แจกจ่ายไป ใส่ถ้วยอื่นด้วยค่ะ นี่ค่ะ น้ำยางได้ เป็นที่พอใจมากค่ะ หน้ายางก็นุ่มด้วยนะคะกรีดง่าย น้ำยางไหลดีค่ะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับท้ายนี้ผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ท่าน ใช้ผลิตภัณฑ์ของ MAX4 ในการแก้ปัญหายางหน้าตายและยางตายนึ่ง และก็ผลิตภัณฑ์สารจับยาง MAX4 นะครับเพื่อทำให้สวนยางของท่านมีน้ำยางที่ดีและน้ำหนักยางดี ในการแก้ปัญหา การทำยางถ้วยในช่วงฤดูฝนนะครับ ผมก็ขอฝากไว้ในรายการของผม และขอให้ทุกท่านจงประสบความสำเร็จและมีความสุขในการทำสวนยาง และได้ผลผลิต ในน้ำยางหรือยางก้อนได้เป็นจำนวนมากๆนะครับ กับการ คิดค้นและการ ต้องการให้พี่น้องทำสวนยางอย่างยั่งยืน กับผลิตภัณฑ์ดีๆของ MAX4 ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ